สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉัน อาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้เป็นเรื่องราวของการระลึกชาติของแม่ชีปฐมวันอินทนู การระลึกชาติรายนี้แปลกกว่ารายอื่นๆ คือท่านมิใช่ระลึกชาติก่อนได้โดยกำเนิดเหมือนอย่างกับเด็กคนอื่นๆ แต่ระลึกชาติก่อนได้ด้วยการบำเพ็ญธรรมชั้นสูงซึ่งดิฉันจะขอเล่าย่อๆว่าดังนี้ แม่ชีปฐมวันอินทนู ชาตินี้บิดาท่านชื่อเพียรอินทนู มารดาชื่อศรีนวลอินทนู อาชีพทำนาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านได้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาก ได้ถือบวชในเพศแม่ชีมานานปีแล้ว ท่านได้ปฏิบัติทางสมาธิวิปัสสนาด้วยความวิริยะอุตสาหะอย่างสูงต่อเนื่องกันมาเป็นเวลานาน จนกระทั่งได้ญาณชั้นสูง คือบุพเพนิวาสานุสติญาณ สามารถระลึกชาติในหนหลังได้หลายชาติ บางชาติเกิดเป็นคน บางชาติเกิดเป็นลิง ชาติที่ติดต่อกับชาติปัจจุบัน ท่านเกิดเป็นคน เป็นลูกคนที่สองของกำนันพัด เปิงคุย กับนางจำเนียนเปิงคุย อยู่ใกล้วัดไสงาม ตำบลดอนมะสังอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี แต่ชาติที่เป็นลูกกำนันนี้ ท่านมีชีวิตอยู่เพียง10 เดือนเท่านั้น ก็ถึงแก่กรรมด้วยโรคอาเจียนอย่างแรง บิดานำศพไปฝังเอาไว้ ท่านเห็นด้วยญาณต่อไปว่า ถึงว่าฝังศพไว้ประมาณ 18 เดือน บิดาให้ขุดศพขึ้นมา เพื่อนำไปเผาตามประเพณี พบปลาไหลอ้วนๆอยู่ที่หลุมศพ คนขุดศพบางคนจะนำปลาไหลไปฆ่ากินแต่บิดาก็ได้ห้ามเอาไว้ เมื่อคณะพิสูจน์การระลึกชาติ ประกอบด้วยบุคคลสำคัญ คือดร.ครุม วัชโรบล และดร.เอียนสตีเวนสัน ได้ไปพบกับแม่ชี ท่านยังประจำอยู่ที่วัดชายนา อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งวัดชายนานั้นเป็นที่ตั้งสำนักวิปัสสนาที่มีชื่อเสียงมาก เป็นที่รู้จักของนักปฏิบัติทั่วไป คณะที่พิสูจน์การระลึกชาติไปถึงก็ยังได้เห็นแม่ชีจำนวนมาก กำลังปฏิบัติ กำลังนั่งสมาธิ บ้างก็เดินจงกรม แม่ชีปฐมวันขณะนั้นอายุได้ 36 ปี รูปร่างค่อนข้างผอม ท่านมีโรคลำไส้เบียดเบียนอยู่ ดวงตาเห็นธรรมเป็นปัจจตัง รู้เฉพาะตน ไม่ทราบว่าคณะพิสูจน์จะได้ทำการพิสูจน์อย่างใด และได้รับผลอะไรไปบ้างเข้าใจว่าคณะพิสูจน์คงไม่ได้ไปพิสูจน์ที่บิดามารดาชาติก่อนของท่านที่จังหวัดสุพรรณบุรี ดังที่จะเล่าถึงแม่ชีได้ไปพบบิดามารดาชาติก่อนของท่านเป็นครั้งแรกที่จังหวัดสุพรรณบุรีดังนี้ ต่อมาครั้งหนึ่งได้มีการจัดคณะกฐินไปทอดทางจังหวัดอ่างทองซึ่งอยู่ใกล้กับจังหวัดสุพรรณบุรีแม่ชีปฐมวันก็ได้ร่วมคณะไปด้วยเมื่อเสร็จจากการทอดกฐินที่อ่างทองแล้วคณะก็ได้เลยไปถึงสุพรรณบุรีแม่ชีปฐมวันได้ไปพูดเรื่องการระลึกชาติให้ประชาชนฟังคราวเดียวกันนี้แม่ชีปฐมวันก็ได้พบกำนันพัฒน์และนางจำเนียนบิดามารดาชาติก่อนโดยบังเอิญพอพบกำนันพัฒน์เปิงคุยนางจำเนียนเปิงคุยก็ทราบทันทีว่านี่คือบิดามารดาในชาติก่อนฝ่ายทางกำนันกับภรรยาพอรู้ว่าแม่ชีปฐมวันเป็นลูกของตนที่ตายแล้วไปเกิดใหม่ก็ตกตะลึงแปลกใจโดยแม่ชีปฐมวันตอบคำถามต่างๆของฝ่ายบิดาในอดีตว่าตายเมื่อไรตายด้วยโรคอะไรเผาศพแล้วหรือยังมีพี่น้องกี่คนได้ถูกต้องทุกประการกำนันกับภรรยาพ่อแม่ในชาติก่อนก็สิ้นสงสัยนางจำเนียนถึงกับร้องไห้กำนันพัดกับนางจำเนียนได้พาแม่ชีปฐมวันลูกสาวที่กลับชาติมาเกิดไปที่บ้านแม่ชีไปชี้รูปภาพในบ้านได้อย่างถูกต้องขอย้ำว่านี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการระลึกชาติอดีตด้วยญาณมีตอบคำถามของบิดามารดาชาติก่อนได้อย่างถูกต้องจำภาพในอดีตได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องยืนยันบ่งบอกว่าเรื่องของภพชาติมีจริงหากท่านชอบฟังเรื่องราวของการระลึกชาติการกลับชาติมาเกิดกดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ